สวัสดีค่ะทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ ตอนนี้น่าจะยังทันอยู่เนาะ ก็คืออ่าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากก็เดี๋ยว อืม วันนี้จะมาอัปเดตหลายๆอย่างให้ดูกันคร่าวๆแล้วกัน ก็คือ อ่าส่วนที่เรา มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆหลายอย่างอยู่ค่ะ ก็ เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆมาค่ะ ก็ ตรงนี้มีต้นอะโวคาโดเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ต้นอะโวคาโดค่ะ เดี๋ยวพามาดูอันนี้อย่างแรกเลย ก็คือ เอ่อเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในสวนด้วยนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ทุกคนเห็นไหม เห็นน้องไหม เห็นน้องไหมคะ บุกไปแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู เห็นน้องไหมคะ เห็นน้องไหมเอ่ย นี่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  นี่นี่ คือพอเรา เอ่อ ทำ ทำ เกษตรแบบอินทรีย์ มันก็จะมีแบบ สัตว์ ที่อยู่ในสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ พวกกระถางพริกก็คือมีใบเตยนะคะ ส่วนตรงนี้จากเมื่อก่อนที่ เคยปลูกอะไรที่แบบ ไม่ไม่ได้จัดสรรพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็คือเราเราทำแปลง แบบ เป็นอิฐนะคะ เป็นอิฐขึ้นมา คร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูว่าเราปลูกอะไรกันบ้างคร่าวๆก็ตรงนั้นก็จะมีต้นมะพร้าว ตรงนู้นก็คือมีถั่วพูมีเสาวรสก็คือ เอ่อตรงนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะมี มะ มะละกอต้นเชอรี่ อัญชันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดู เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูว่า อ่า ดีเทล เรื่อยๆแล้วกัน ตรงนี้เราลงมะเขือเทศนะ มะเขือเทศ แล้วก็ นี่ค่ะ กล้วย กล้วยออกอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ หวีใหญ่เหมือนเดิม เครือใหญ่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะสังเกตว่าบ้านจัดสรรทั่วไปอ่ะ อ่า กำแพงเขาอ่ะมันจะไม่ได้สูงมาก อันนี้คือกล้วยก็คือเลยแค่กำแพงไปนิดเดียว เครือเขาก็จะแบบจากพื้นดินนิดเดียวเองค่ะ ไม่น่าจะถึงสาม ไม่น่าจะถึงสามเมตร เมตรกว่าๆ เมตรห้าสิบหกสิบ ไม่ ไม่น่าจะถึงสองสามเมตรอะค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นมันเทศนะคะ มันเทศ มะพร้าวออกแล้วนะคะ มะพร้าวออกเยอะมากค่ะทุกคน มีประมาณ อ่า หกทลาย เดี๋ยววันหลังพามาดูแล้วกัน ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่า ต้นฟิก มีตะไคร้ มีต้นมะเขือนะคะ มี อ่า ถั่วฝักยาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเสาวรสนะคะ ตรงนี้มีพริก มี อ่า กะเพรานะคะ โหระพา แมงลัก เอ่อ แมงลักบางที ตอนนี้มันเหลืออยู่ต้นเดียว เนี่ยค่ะ กำลังเพาะเพิ่มนะคะ ตรงนู้นก็เป็นกะเพรา ตรงนี้กะเพราค่ะ ก็เดี๋ยววันหลังจะพามาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็คืออันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกของปีนี้เปิดปี ก็พามาอัปเดตต่างๆในสวนว่ามีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรหายไป แล้วก็แต่ว่าในส่วนของดีเทลแต่ละยิบย่อยอ่ะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูลงดีเทลแล้วกัน วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปเอ่อเก็บตำลึง เก็บผัก ตรงนี้ก็คือต้นดอกแคเยอะมากกินไม่ทันเลยนะคะทุกคนที่นี่มีอยู่สามต้น โอ้โห กินไม่ไหว ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย